กดไลค์กดแชร์สู่ เจ็ดพัน sub ด้วย โอเค ผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ในช่องของ โฟเดอรี่ แล้ววันนี้มันอยู่ในคลิป Q&A นะท่านผู้ชมนะ เย้ประมือสิ เพราะอะไรถึงทำ Q&A ไอ้แซ่ก็เพราะว่าโฟเดอรี่เนี่ยถึง หกพัน subscribe แล้วนะท่านผู้ชมนะ เย้ปรบมือสิว้าวนะท่านผู้ชมนะไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนแล้ว โอ้เดี๋ยวเท้ามือเท้ามือ <laughs> เมื่อกี้นั่งทำการบ้านนานนะเท้ามือเลยสัตว์ช่างแม่งแล้วกัน เราวันนี้เราจะมาทำ Q&A ตามที่เราสัญญาเอาไว้นะท่านผู้ชมนะคำถามก็อาจจะมีไม่มาก แต่ก็มันมีความหมายนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเขาเรียกว่าอะไร มันมีคนถามเยอะด้วยแบบเม้นเดียวแต่คำถามเยอะอะไรเงี้ย ส่วนอะไรไม่เสียงเสียงกูก็จะเซ็นเซอร์แบบนี้คนแรกเลยแค่นี้พี่แจกเกมโปรมังกรคลิปหน้าได้ไหม อันนี้เกมมังกรคุณหมายถึง มันคงจะมีแต่ฮังกี้ดากอนนะนะ โอเค แล้วก็พี่ชื่ออะไร ผมชื่อพี่ชื่อโดนะ หรือชื่อเต็มคือโฟโดนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ พี่อายุเท่าไหร่ ผมอายุสิบหกปีนะท่านผู้ชมนะ พี่ชอบกินอะไร ก็พวกขนมนมเนย พวกเพลอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็นอาหารนะ ผมก็ชอบกินพวกข้าวผัด ไข่ดาว ไข่เจียวอะไรเงี้ย เออ พี่ชอบสีอะไร พี่เป็นคนชอบ อืม สีแดง พี่บ้านเกิดจังหวัดอะไร พี่เกิดอยู่ระยองครับ แต่ว่าพี่อยู่สุรินทร์ และพี่พี่ก็เป็นสุรินทร์ด้วย คนสุรินทร์ด้วย แต่พ่อกับแม่ผมไปทำงานอยู่นั้น และก็คลอดผมอยู่ที่ระยอง พี่มีคิดเปิดสร้างสร้างรายได้ YouTube หรอ คือมันเปิดไม่ได้ท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันเปิดพอเข้า Google อะไร AdSense ปัญญาอ่อนอะไรปุ๊บ มันกดเปิดแล้วมันก็เปิดไม่ได้นะมันมันจะค้างอะไรของมันไม่รู้เรื่องแล้วนะกูเอาเป็นว่ากูไม่เปิดแล้วกัน Q&A คลิปหน้าพี่คิดว่าจะทำคลิปอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คิดว่าอนาคตพี่ช่องพี่จะดังไหม ก็น่าจะดังนะท่านผู้ชมนะแค่ประมาณหมื่น sub ขึ้นไปก็เริ่มที่จะมีคนรู้จักเยอะแล้ว แต่ว่าก็ไม่มาก ก็ไม่ก็ไม่คิดว่าจะดังมากหรอกนะท่านผู้ชมนะ เออไอสัตว์พี่คิด <laughs> อันนี้ขอเซ็นเซอร์ไว้กันแล้วกันนะ ขอไม่พูดนะ นี่ พี่คิดว่าอีกร้อยปี อีกร้อยล้านปี ช่องพี่จะมีกี่ sub ถามปัญญาอ่อน <laughs> ผมนะ อีกร้อยล้านปี โทรศัพท์กูและกูคงตายไม่เหลือ แบบไม่แต่ซากแล้วนะท่านผู้ชมนะ พี่หาโปรจากไหนจากในเว็บดิ ถามแปลกๆพี่มีลูกกี่คนกูอายุสิบหกปีจะมีลูกได้ไง พี่จะหาแฟนไหมกูหาไม่เป็นนะผมนะ พี่เกิดวันเดือนปีอะไร พี่เกิดวันที่สิบหกนะผมนะ กันยายนปีสองห้าสี่เจ็ดชอบการ์ตูนอะไร Dragon Ball นะผมนะ เรื่องแรกคือ Dragon Ball แล้วก็ใครว่าข้าไม่เหมาะที่จะเป็นจอมมารแล้วก็ชินกิโนมาบุตรแล้วก็ Devil Survivor ทู โอ้แม่งเยอะแล้วเอาเป็นว่ากูชอบเยอะแล้วกัน พี่กินอะไรเป็นอาหารระหว่างขี้ <laughs> ข้อมึง ระหว่างขี้หญ้าฉี่เรื่องมาหนึ่งข้อ อ๋อสามอย่าง <laughs> ผมผมไม่เลือกกินสักอย่างก็แล้วกันกูสดนะนะเลือกฉี่แล้วกันได้ไหม Q&A อาจารย์โฟโดรี่มีเป้าหมายกี่ sub ไม่มีเป้าหมายครับท่านผู้ชมนะจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะดังมากกว่านี้ Q&A หนึ่งเล่นเกม Mini World อะไรคือเกม Mini World พี่ที่ตอนนี้ปีใหม่จะทำคอนเทนต์อะไรต่อทำเรื่องหลอนในปีให้ย่อยให้ย่อยหนึ่งคลิปโอ้ ได้ได้คลิปเรื่องหลอนๆนะ พี่มีความเชื่อศาสนา ความเชื่อในศาสนาไหมถ้าเชื่อมากค่อนข้างมากกลางหรือน้อยพี่รู้สึกผิดไหมเวลาแจกเกมโปรทำอะไรแล้วดังสุดติดตามมานานแล้วครับอ๋อคนนี้ติดตามมานานจริงๆนะคนนี้ผมจำได้ มีความเชื่อในศาสนาไหมเหรอ ผมเชื่อนะผมเชื่อผมนับถือพุทธเพราะว่า มีค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรคำสอนกับ การใช้ชีวิตง่ายนะผมนะเขาพระพุทธเจ้าท่านเนี่ยสอนให้การใช้ชีวิตนี่ใช้เดินทางสายกลางและอยู่แบบง่ายนะผมนะไม่ได้เคร่งครัดนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ คำสอนท่านเนี่ยท่านก็ไม่ได้ตั้งใจที่แบบเฮ้ย อย่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรผู้คนทุกคนต้องหลุดพ้นให้หมดนะท่านไม่ได้บอกแบบนั้นครับท่านหมายถึงให้เราเนี่ยเดินทางสายกลางและ ฟังนะและ คือแบบให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะผมนะท่านก็มีความรู้เรื่องในการใช้ชีวิตอย่างง่ายดายนะผมนะแบบเขาเรียกว่าอะไร เราท่านมีวิธีการใช้ชีวิตให้มีความสุขและง่ายเออเอาเอาเป็นแบบนั้นก็แล้วกัน พี่รู้สึกผิดไหมเวลาแจกเกมโปรไม่นะทำให้คนอื่นมีความสุขเวลาคนอื่นเขาเล่นเกมไม่ผ่านเนี่ยเขาก็ต้องการโปรผมก็แจกไปเขาก็ลงมาขอบคุณขอบคุณผมแบบมากด้วยบางคน คือแบบ คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเลยแจกเกมโปรนะท่านผู้ชมนะถึงบริษัทแม่งจะไม่ได้เงินช่างแม่งก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะมึงโง่เองทำให้เขา เขาไปคัดลอกเกมมึงมาโปรได้นะท่านผู้ชมนะ ทำอะไรแล้วดังที่สุดคลิป เอ่อเปรตหัวลำโพงครับเดี๋ยวดีดนิ้วขึ้นให้ดู เอาไม่ดังอีก เออนั่นแหละ Q&A ถ้า พี่มีผู้ติดตามจนเยอะจนพอใจพี่จะเปิดหน้าไหมเออ ผมตั้งไว้ที่ประมาณหมื่นซับผมจะเปิดหน้าจบ พี่ซื้อโทรศัพท์ให้ผม <laughs> อะไรของมึงเนี่ย ท่านผู้ชมนะตอนนี้เงินเงินเงินในตัวกูนะเงินกูเองเหลือศูนย์บาทนะท่านผู้ชมนะไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว Q&A ในอนาคตจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆไหมครับ คอนเทนต์ใหม่ๆนี่หมายความว่ายังไงจะให้กูทำอะไร อ่าก็อาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่นะท่านผู้ชมนะแต่ก็ไม่รู้ Hello ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพื่อนเออไม่รู้นะมึงนะอันนี้ใครวะ <laughs> จำไม่ได้ ยินดีด้วยอ๋อพี่ชอบชอบวันพีซไหม วันพีซเป็นการ์ตูนที่กูดูตั้งแต่เด็กนะท่านผู้ชมนะ ถ้าถามว่าชอบไหมก็ชอบอยู่ตอนเป็นเด็กนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยังชอบอยู่แต่ไม่มากเหมือนดรักพวกดราก้อนบอลอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมชอบดราก้อนบอลมากชอบโกคูนะผมนะแล้วก็ ปัญหาใหญ่คือโกคูปะทะไซตามะนี่หวังว่าคนเขาน่าจะยอมรับความจริงได้เยอะแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า มันปัญญาอ่อนนะผมนะการเถียงกันเรื่องนี้ไซตามะมันเทียบส้นตีนโกคูไม่ติด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ฟังนะ เทียบโกคูร่างหัวดำแค่พลังแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง ไซตามะยัง ใช้พลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโกคูเชื่อกูดินะท่านผู้ชมนะ อ่ะ สำหรับ Q and A วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมนะขอให้ทุกคนมีความสุขในการดู YouTube และดูโฟลเดอรี่ต่อไปของบ้ายสิครับเย่วู